Audio Jungle.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel YellowRoom Gamer นะครับ วันนี้จะมาสอนลง patch Smoke นะครับ ยี่สิบเอ็ดจุดสี่จุดศูนย์ นะครับ ถึง ยี่สิบเอ็ดจุดสี่จุดห้า นะครับ ก็เป็น patch all in one นะครับ ก็ลง patch นี้ต่อไปแล้วก็สามารถอัพนักเตะใหม่หรือว่าอัพชุดใหม่ได้เลยนะครับ อ่ะ อันนี้ก็คือย้ายเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มีข่าวข่าวนะครับ เชลซีปลด กุนซือนะครับ คนเก่าทิ้งนะครับ ก็เป็นคนใหม่แล้วตอนนี้นะครับ เป็นเกรดพอตเตอร์นะครับ ประมาณนี้นะครับในส่วนของรายชื่อผู้เล่นนะครับ ก็ย้ายมาเรียบร้อยแล้วนะครับ อุบาเมยังนะครับ ก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ประมาณนี้นะครับ ทีมอื่นๆก็จะประมาณนี้นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนลง patch Smoke นะครับ เพื่อที่จะลง patch ย้ายนักเตะ แล้วก็ patch ชุดนักเตะต่อไปนะครับ คุณจะต้องลง patch นี้ก่อนนะครับ ผมจะมาสอนลง patch นี้วันนี้นะครับ โอเค พร้อมหรือยังครับ เอาสั้นๆง่ายๆนะครับ เดี๋ยวจะยาวเกินไป Let's go ก็วิธีการนะครับก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากนะครับ ก็จะมีประมาณนี้ เดี๋ยวผมพาไปดูก่อนเลยว่าคุณต้องมีอะไรนะครับ มีตัวเกมก่อนนะครับ คุณไปหาโหลดตัวเกมมานะครับ แบบนี้ตัวเกมเปล่าๆยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ยังไม่มีการอัปเดตทีมหรือว่าอะไรเลยนะครับ คุณก็โหลดมาประมาณนี้ ต่อไปนะครับ คุณก็ไปโหลดโปรแกรมยัดไฟล์ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ด้านล่าง แล้วก็เป็น patch Smoke นะครับ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้เลย มีตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ดจุดสี่จุดศูนย์ ถึง ยี่สิบเอ็ดจุดสี่จุดห้า นะครับ ลงให้ครบนะครับ เดี๋ยวจะสอนลงวันนี้อ่ะไปที่ patch ก่อนนะครับ ดับเบิลคลิกไปที่ ยี่สิบเอ็ดจุดสี่จุดศูนย์ ครับ patch นี้ประมาณสักแปดจิกได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวลง patch นี้ก่อนนะครับ คลิก yes นะครับ คลิก next ครับ คลิก next ครับ for copy the game ครับ อ่าเลือกโฟลเดอร์เกมครับ โฟลเดอร์เกมคุณโหลดไว้ตรงไหนก็ตรงนั้นเลยนะครับ แบบนี้นะครับ เอาเลือกที่โฟลเดอร์ตัวเกมพอแล้วก็คลิกโอเคคลิก next ไปเลยครับ patch นี้เป็น patch all in one เนาะ สองจุดสี่จุดศูนย์ ไม่ต้องไปลง patch ก่อนหน้านี้นะครับ เริ่มต้นจาก patch นี้ได้เลยนะครับ ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากเลยนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เอาคลิปไปยาวๆเลยนะกันนะครับ ค่อนข้างจะยาวนานหน่อยเพราะว่า patch บาง patch ค่อนข้างที่จะมีความจุมากนะครับ การโอนถ่ายข้อมูลก็ช้านะครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วผมตัดให้เลยนะครับ โอเค อ่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ ยี่สิบเอ็ดจุดสี่ศูนย์ นะครับ คลิก exit ไปเลยครับ ไม่ต้องสนใจอะไรมากมายนะครับ ก็ กลับมาที่ patch นะครับ ไปเลือกที่ ยี่สิบเอ็ดจุดสี่จุดหนึ่ง นะครับ ดับเบิลคลิกไปเลยครับ Smoke Patch ตรงนี้นะครับ คลิก yes ครับ คลิก next ครับ คลิก next ครับ เลือกตัวเกมเหมือนเดิมครับ อ่าของผมเนี่ยซ่อนไว้เยอะมากอาจจะสับสนนิดนึง ก็จะพยายาม ไม่สับสนแล้วกันนะครับอ่ะเลือกโฟลเดอร์ตัวเกม คลิกโอเค คลิก next ไปเลยอ่ะเสร็จแล้ว exit ไปเลยครับ มาที่ ยี่สิบเอ็ดจุดสี่จุดสาม ดับเบิลคลิกไปครับ ไม่มี ยี่สิบเอ็ดจุดสี่จุดสอง นะครับ ข้ามมาเลย คลิก next ครับ คลิก next ครับ update for game ครับ เกม copy อ่า copy เกมนะครับ ไปเลือกที่โฟลเดอร์ตัวเกมเหมือนเดิม ประมาณนี้ อ่ะ เริ่มสับสนละสำหรับตัวผมก็เริ่มสับสนละ อ่ะ คลิกโอเค คลิก next ครับ ถ้าช้าเร็วยังไงกดกรอกลับไปดูได้นะครับ ไม่ว่ากันนะครับ อ่า ต่อไปครับ มาที่ สี่จุดสี่ ครับ ดับเบิลคลิกเลยครับ สี่จุดสี่ ไป คลิก yes ครับ อ่า โอเค อ่า เป็นอย่างนี้ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวดับเบิลคลิกใหม่ครับ เปิดใหม่ มันอาจจะ ขัดข้องเล็กน้อยนะครับ ไม่ต้องซีเรียส อ่า เห็นไหม ได้แล้ว คลิก next ครับ คลิก next ครับ Update for copy game ครับ ปึ๊บ เลือกโฟลเดอร์ตัวเกมเหมือนเดิมครับ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะ แบบนี้ คลิกโอเค คลิก next ครับ ถ้าคุณลงลัดนะครับ มันจะคลิก next มันจะถามหา directory นะครับ ก็คือถามหาไฟล์ patch ที่มัน support กันนะครับ ประมาณนี้ อ่ะ อันสุดท้ายเป็น ยี่สิบเอ็ดจุดสี่จุดห้า แล้วกันนะครับ อ่ะ ผมยังไม่แตกไฟล์เนาะ เดี๋ยวแตกลงดีกว่า อ่า ก็เดี๋ยวผมจะ ทำโฟลเดอร์ bib ไว้ให้นะครับ คุณก็โหลดทีเดียวแล้วก็ไปแตกไฟล์ครั้งเดียวแล้วก็ ติดตั้งไปทีละอันเหมือนผมเลย ก็ดับเบิลคลิกครับ ยี่สิบเอ็ดจุดสี่จุดห้า คลิก yes นะครับ คลิก next ครับ คลิก next ครับ for copy game เหมือนเดิมครับ เลือกโฟลเดอร์ครับ อ่ะ เห็นไหมถ้าเกิดว่าเราติดตั้งตามลำดับ มันจะให้เราลง ต่อไปได้ ถ้าใครติดตั้งลัด มันจะถามหา directory เลยนะครับ พยายามบีบเวลาให้สั้นที่สุดนะครับ exit ครับ ปึ๊บ หมดแล้วสำหรับ patch นะครับ หมดแล้ว โอเค อันนี้จะเป็นตัวเซฟเกมนะครับ ตัวเซฟเกม คลิกขวาออกมาครับ แล้วก็ แยกไฟล์ครับ แยกไฟล์ลงที่นี่ นะครับ ทำการคลิกขวาครับ แล้วก็ Copy ครับ ไปไว้ที่โฟลเดอร์นะครับ โฟลเดอร์ โคนามินะครับ คลิกขวาแล้วก็เพจลงไปครับ ปุ๊บ เรียบร้อย นะครับ ก็จะประมาณนี้ อ่ามีอะไรอีกอ่ะตรงนี้ตรงนี้ลงไปแล้ว ต่อไปจะเป็นโปรแกรมยัดไฟล์ครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปครับ อ่ะคลิกขวาครับ Copy ครับ กลับมาที่ ไปหาโฟลเดอร์ตัวเกมครับ ไปวางไว้ที่ตัวเกมเลยครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปครับ คลิกขวาครับ แล้วก็เพจลงไปเลยครับ นี่แบบนี้นะครับ กลับไปที่โฟลเดอร์เดิมครับ Sider ครับ ตรงนี้คลิกขวาครับ เป็นชุดของนักเตะนะครับ ตรงนี้ผมลงให้เลยแล้วกัน จะได้ไม่ต้องทำคลิปหลายคลิปนะ คลิกขวาแล้วก็ Copy ครับ ไปที่ตัวเกมครับ อ่ะคลิกขวาตรงนี้เลยครับ เพจลงไปครับ อ่าน่าจะประมาณแปดจิกกว่าๆนะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็ Copy ลงไปเลยนะครับ อาจจะใช้เวลานานนิดหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวผมตัดให้เลยนะครับ เดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วตัดมานะครับ อ่ะโอเคครับ เมื่อกี้ก็ Copy Sider ไปไว้ในโฟลเดอร์ตัวเกมเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถือว่าครบแล้วนะครับสำหรับการลงเมื่อกี้เราลงอะไรไปบ้าง อันดับแรกลง patch โอเคครบไปแล้ว โปรแกรมยัดไฟล์ Sider Sider นี้ก็คือเป็นชุดนะครับ ทีนี้เราก๊อปตัวเซฟเกมไปไว้เรียบร้อยแล้ว ก็ถือว่าครบแล้วนะครับ ไม่ใช่ว่าแค่ลงตัว patch Smoke อย่างเดียวนะครับ พาลงครบเลยวันนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น patch Smoke ย้ายนักเตะล่าสุด แล้วก็ชุดนักเตะนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน เปิดเกมดูว่าจะเข้าได้หรือเปล่านะครับ ก่อนหลุดก่อนเปิดเกมนะครับ ก็อย่าลืมนะครับดับเบิลคลิกที่โปรแกรม Sider ก่อนนะครับ มันจะเด้งมาอันนี้ช่างหัวมันนะครับ Sider แบบนี้นะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกที่ตัวเกมได้เลยครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูตัวเกมว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่านะครับ หลังจากที่เราได้ลงไปแล้วนะครับ ขอเป็นจอเล็กแล้วกันนะครับ นี่ก็กด Allow Access ไปเลยครับ โอ้ ผมลืมอะไร ผมลืมยัดไฟล์ ดูนะ จะได้ไหม อันนี้ผมไม่ได้ยัดไฟล์นะ ผมลืมนะ เดี๋ยวถ้าไม่ได้ผมจะกลับไปยัดไฟล์ ตรงนี้ภาษาก็กดไปเลยครับ do not accept เดี๋ยวผมจะไปที่ตัว edit เลยแล้วกันนะครับ ว่านักเตะมีการอัปเดตหรือเปล่า ไปที่ทีมแล้วครับ อ่ะ โลโก้ทีมเปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว อ่ะ มีกาเบรียลเจซุส มีซิเซงโก้เรียบร้อยแล้ว มี เอ็น เค ที เรียบร้อยแล้ว ซาลิบามาเรียบร้อยแล้ว เชลซี อุบาเมยังมาเรียบร้อยแล้ว อ่า อ่า อูบาเมยัง อูบาเมยังมาใหม่ก็น่าจะล่าสุดแล้วแหละครับ แมนยูไนเต็ด อ่ะ มีหนึ่ง other ก็คือเอนโทนีอยู่ข้างล่างนะ เวสต์แฮม อ่า เดี๋ยวขอดูชุดก่อนแล้วกันเนาะ อาร์เซนอลเลย ชุดเปลี่ยนไหม อ่า เชลซีเปลี่ยนโค้ชหรือยัง อ่า เปลี่ยนไปละ เป็นพอตเตอร์เรียบร้อยละ อ่ะ เดี๋ยวขอดูชุดแล้วกันนะครับ ไปที่ Player แล้วก็ Edit Player ไปที่ พรีเมียร์ลีกอังกฤษ ขอดูชุดก่อนนะครับ อ่า อันนี้ยังเป็น patch หน้าตาเดิมนะ ยังไม่ได้ลง patch หน้าตา ก็จะประมาณนี้ อ่า เสื้อใหม่ละ ไปดูเชลซีดีกว่า อุบาเมยังนะครับ อ่า เท่ๆไปเลยฮะ อ่า ใครอีก แมนยูไนเต็ดครับ แอนโทนี เออ แพทหน้าตายังไม่ลงก็จะประมาณนี้ อ่ะ ยังไม่ลงแผ่นหน้าตาเนาะ ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับ โอเค ถือว่าสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ การลงแพท สโมกรวมกับ แพทชุดใหม่นะครับ ซีซั่นใหม่ แล้วก็ย้ายนักเตะล่าสุด ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ทุกแพทนี้ผมได้ทดสอบมาค่อนข้างใช้ระยะเวลานานนะครับ คนที่ถ้าเข้ามาขอเนี่ย ผมก็พยายามนะครับ พยายาม test patch ให้มันได้เยอะที่สุดเท่าที่จะ test ได้นะครับ เพื่อที่จะปล่อยออกมาแล้วก็ให้เพื่อนๆได้ลองไปโหลด แล้วก็เล่นติดตั้งกัน ก็อย่าลืมนะครับกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ อย่าลืมกด subscribe Channel YellowRoom ของเราเพื่อเป็นกำลังใจ กดไลค์คลิปนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะครับ อาจจะหลายนาทีหน่อยก็ต้องทนฟังกันหน่อยนะครับ ถ้าถ้าอยากเล่นได้นะครับ ก็ขอให้เล่นได้ทุกคนนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ ส่วนวิธีการโหลดนะครับ ก็ทำตามได้ง่ายๆเลยนะครับ เมื่อกี้เข้ามาในลิงก์แล้วนะครับ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็กดปุ่มสีแดงเลยครับ รอนับถอยหลังนะครับ แล้วปุ่มสีแดงจะแสดงขึ้นมาแล้วก็กดอีกครับ กดอีกครั้งหนึ่งครับ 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 อ่า ก็จะได้แบบนี้แล้ว ปุ่มตัวนี้ครับ ดาวน์โหลดครับ ดาวน์โหลดต่อไปครับ ไฟล์ประมาณ สิบเอ็ด จิกนะครับ เริ่มดาวน์โหลดนะครับ ก็ถือว่าเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ